สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Smile Infocus ผมสมโพธขุนวังจากจับกังข่าว วันนี้เราจะนำข่าวที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลกนะครับ มาฝากกันเช่นเคย ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกกันครับ
รัฐบาลเชิญชวนคนไทย ลด ละ เลิกเหล้าเข้าพรรษา ลดเลี่ยงโรคกว่า สองร้อยสามสิบ ชนิด นางสาวไตรศุลี ไตรสรณกุล รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ได้กล่าวไว้ว่า ในวันเข้าพรรษาของทุกปี ที่นับเป็นวันงดดื่มสุราแห่งชาติ ซึ่งในปีนี้ตรงกับวันที่ สอง สิงหาคม ทางกระทรวงสาธารณสุขจึงได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อจัดกิจกรรมรณรงค์ให้คนไทยลด ละ เลิกการดื่มแอลกอฮอล์ ภายใต้คำขวัญ ไกลเหล้า ไกลโรค ไกลอุบัติเหตุ เพื่อให้เป็นจุดเริ่มต้นในการดูแลสุขภาพ และลดความเสี่ยงในการเกิดโรคร้ายต่างๆ ซึ่งข้อมูลจากองค์การอนามัยโลกได้ระบุไว้ว่า ทุกปีทั่วโลกจะมีผู้เสียชีวิตจากพิษของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ประมาณ สาม ล้านคน และเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคมากกว่า สองร้อยสามสิบ ชนิด นอกจากนี้ยังช่วยลดโอกาสที่เกิดความสูญเสียจากอุบัติเหตุ ซึ่งไม่สามารถประเมินเป็นมูลค่าความเสียหายได้อีก หูตาแตก สาวแชร์ประสบการณ์ เจอค่าไฟ สิบเอ็ด ล้าน กินไม่ได้ นอนไม่หลับ ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งนะครับ ได้โพสต์ภาพและก็ข้อความลงในกลุ่มของพวกเราคือผู้บริโภค พร้อมกับระบุข้อความว่าร้อนใจมาก ขอแอดมินอนุมัติด้วย ค่าไฟ สิบเอ็ด ล้าน ถาม คอลเซ็นเตอร์ ก็ไม่รู้ต้องรอวันที่สาม แต่บิลเรียกเก็บส่งมาทางเมลในวันนี้ ค่า off-peak เดือนล่าสุด ห้า ล้านกว่า เดือนก่อน ยี่สิบเก้า ใครทราบบ้างเกิดอะไรขึ้น ไม่รู้นอนไม่หลับแน่ค่ะ ตอนนี้กินข้าวไม่ลงแล้ว ทั้งนี้ค่าไฟเดือนก่อนๆของเธอ อยู่ประมาณ สี่หมื่น บาท แต่เดือนล่าสุดกลับพุ่งไปถึง สิบเอ็ด ล้านบาท ซึ่งหลังจากโพสต์ไปไม่นานนะครับ ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก มันเยอะไปไหมครับเนี่ย สิบเอ็ด ล้าน ปะโธ่ ไม่ไว้หน้าเจ้าถิ่น แสนศักดิ์เงิน เตะนักมวยเขมรแขนหักคาบ้าน แสนศักดิ์เงินสิทธิ์หอมไกล นักมวยไทยนะครับ ที่ได้เดินทางไปชกที่ประเทศกัมพูชา โดยได้พบกับลีจำเริญ นักชกเจ้าถิ่น ดีกรีแชมป์กุนขแมร์สองเส้น ซึ่งในการแข่งขันครั้งนี้นะครับ ยังมีการชิงเงินรางวัล หนึ่ง ล้านเรียวกัมพูชา หรือตีเป็นเงินไทยนะครับ แปดพันสองร้อย บาท และเมื่อสู้กันถึงยกที่สามนะครับ แสนศักดิ์เงินก็เตะเข้าไปที่แขนของคู่แข่งอย่างไม่ยั้งนะครับ จนมาถึงในจังหวะสุดท้ายที่พยายามจะเตะเข้าที่ลำตัว แต่ลีจำเริญได้ยกแขนที่บาดเจ็บขึ้นมาบังนะครับ ส่งผลให้เขาสู้ต่อไม่ไหว ทางด้านกรรมการได้โบกมือยุติการชกทันที โดยหลังจากนั้นไม่นานนะครับ ก็ได้มีภาพลีจำเริญ ไปนั่งอยู่ที่โรงพยาบาล ลักษณะใส่เฝือกที่แขนเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งทางทีมแพทย์ได้ยืนยันว่าแขนของลีจำเริญนั้นหัก ปั้นเฟดยีนใส่หนึ่งปี ไม่แช่ ไม่ซัก สวยจนเจ้าของพิพิธภัณฑ์ต้องขอไปโชว์ ผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งนะครับ ได้เผยคลิปยีนที่มีผู้เข้ามาดูกว่า สาม ล้านครั้ง โดยได้ระบุข้อความนะครับไว้ว่า ชุดนี้ไปถึงมือเจ้าของพิพิธภัณฑ์ยีนที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์แล้วครับผม และนี่คือเหตุผลและคำตอบที่ผมใส่มาหนึ่งปี แบบไม่แช่ ไม่ซักครับผม โดยหลังจากคลิปดังกล่าวนะครับ ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับ ก็มีชาวเน็ตนะครับ แสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว ยกตัวอย่างเช่นนะครับ มันเป็นศิลปะชิ้นหนึ่ง ต้องคนรักเท่านั้นถึงจะเข้าใจ คอนเสิร์ต Taylor Swift ทำแผ่นดินไหวขนาด สองจุดสาม ริกเตอร์ คอนเสิร์ต Taylor Swift นะครับ ในเมืองซีแอตเทิลของสหรัฐอเมริกา ได้ทำให้เกิดแผ่นดินสะเทือนที่เทียบเท่ากับแผ่นดินไหวขนาด สองจุดสาม เลยนะครับ โดยข้อมูลดังกล่าวนะครับ ได้ถูกบันทึกไว้ในการแสดงระหว่างทัวร์คอนเสิร์ต Eras ที่สนามกีฬาลูเมนฟิลด์ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยนักแผ่นดินไหววิทยานะครับ ได้กล่าวว่าคอนเสิร์ตในครั้งนี้ได้ทำลายสถิติเดิมที่เคยเกิดขึ้นในซีแอตเทิลซึ่งรู้จักกันในชื่อ Beast Quake ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หลังแฟนทีมอเมริกันฟุตบอลได้ฉลองทำทัชดาวน์มาชอนลีนจากทีมซีแอตเทิลซีฮอค และความแตกต่างในครั้งนี้นั้นนะครับ ต่างกันเพียงแค่ ศูนย์จุดสาม แต่การสั่นสะเทือนของคอนเสิร์ต Taylor Swift นะครับกลับรุนแรงกว่าถึง สอง เท่าเลยทีเดียว โอ้โห ขนาดนั้นเลย พบตู้เซฟลับที่ถูกซ่อนไว้ในกำแพง ของมีค่าเกือบ สอง ล้านบาท ในเมืองเจิ้นไห่ ในมณฑลเจ้อเจียงที่ประเทศจีน ผู้เช่าห้องหญิงชาวจีนรายหนึ่งนะครับ ถึงกับต้องช็อก หลังพบตู้เซฟที่ซ่อนไว้ในกำแพงอพาร์ตเมนต์ที่เธอเพิ่งทำสัญญาเช่าไปไม่นานนี้ โดยภายในตู้เซฟนั้นนะครับ มีเครื่องประดับและเงินสดที่เก็บไว้ ซึ่งมีมูลค่าถึง สี่แสน หยวน หรือตีเป็นเงินไทยนะครับ หนึ่งจุดเก้า ล้านบาทเลยทีเดียว หลังจากนั้นนะครับ เธอจึงรีบนำของมีค่าไปให้กับคณะกรรมการบริหารจัดการอาคาร เพื่อให้ช่วยติดต่อเจ้าของเดิมมารับทรัพย์สินกลับไป โดยได้มารู้ความจริงภายหลังนะครับว่า ห้องดังกล่าวเป็นที่อยู่ของผู้สูงอายุสองคนที่ได้เสียชีวิตไปแล้ว พวกเขาได้ซ่อนทรัพย์สินไว้ในตู้เซฟ โดยไม่บอกลูกหลาน และเมื่อทั้งคู่จากไป ลูกๆของพวกเขาที่ไม่รู้ว่าสมบัติซ่อนอยู่ จึงได้ตัดสินใจปล่อยขายอพาร์ตเมนต์ห้องดังกล่าว อินเดียเปิดตัวผู้ประกาศข่าว เอ ไอ ที่พูดได้ถึง เจ็ดสิบสอง ภาษา ผู้ประกาศข่าวอินเดียนะครับ ช่อง โอดิส ห้า ที วี ได้เปิดตัวผู้ประกาศข่าวคนใหม่ โดยเธอนั้นนะครับมีชื่อว่าลิซ่า และยังเป็นผู้ประกาศข่าว เอ ไอ คนแรก ซึ่งการมาของเธอนั้นนะครับ ได้นำไปสู่การวิพากษ์วิจารณ์ในวงกว้างอย่างแพร่หลาย จนทำให้หลายคนนะครับ เป็นกังวลว่าข่าวที่ถูกเผยแพร่นั้น อาจไม่ถูกต้องเสมอไป ด้านหัวหน้าช่องทีวีดังกล่าวนะครับ ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า หน้าที่ของผู้ประกาศข่าว เอ ไอ คนแรกนี้ จะมีหน้าที่หลักคือการส่งข่าว อ่านคำทำนายดวงชะตา อัปเดตสภาพอากาศและกีฬา เพื่อให้นักข่าวคนอื่นๆ สามารถมีสมาธิเอาเวลาไปทำงานสร้างสรรค์ได้มากขึ้น เพื่อที่จะได้มีคอนเทนต์คุณภาพมากกว่านี้ แถมผู้ประกาศข่าว เอ ไอ นี้นะครับ ยังพูดได้มากกว่า เจ็ดสิบสอง ภาษา ซึ่งจะส่งผลให้ผู้คนเข้าใจมากและหลากหลายยิ่งขึ้น
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจาก หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand กลับมาพบกันใหม่กับรายการ Smile Infocus วันนี้ผมสมโพธขุนวังและทีมงานจับกังข่าวขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ
เอฟ เอ็ม ร้อยห้า Smile Thailand